อุ้ยเกือบลง
ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะเราจะมาที่นี่เลย ชื่อ Ozoneland นะครับเป็นที่คีบตุ๊กตานะครับวันนี้ผมจะมาตามหา Baby Three นะครับมาดูกันว่าห้าร้อยบาทของเราจะได้หรือเปล่าไปดีกว่า ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแลกตังค์กันก่อนนะครับรู้สึกจะมีเป็นระบบสแกนด้วยนะ ห้าหมื่น คีบตุ๊กตาราคาห้าหมื่น คุณเล่น จ่ายไปห้าร้อยนะครับน่าจะได้ประมาณหนึ่งเหรียญ มันยิงปืนใหญ่เลย นี่ครับก็ได้มาทั้งหมด หกสิบห้าเหรียญ เฮ้ย มีเนย มีเนยนอนยิ้มแล้วอะ ปึ๊บ เอามีเนยสีอะไร จะลองหมูมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราจะกวาดมัน ปุ๊บแล้วออกมาทางตู้เลย แบบนี้เลย อยากได้ไหมอ่ะมีเนย แน่มีตัวนี้ โอ้ย ยอมแพ้ไปก่อนมีตัวนี้ ตรงนี้มีตู้ตัวเป็ดอยู่นะครับถ้าเอาไปให้โฮชิเล่นน่าจะดีใจ โอ้ปล่อยเลย โอ้ยไปไกลพี่เลย ไม่ได้เลยเป็ดวันนี้ <laughs> วันนี้เราจะคิดอะไรตัวไหม บีเวอร์มันอ้วนนะฮะ อะลองจิกหัวก่อนรอบหนึ่ง
ตาเหล่ปะเนี่ย
งงวะ ไปขี้ไม่โดนเลยวะ อ่าตัวนู้นตัวนู้นโดนแน่นอนดูดิตรงเป๊ะอ่าตรงเนี้ย อุ้ย มาแล้วรู้แล้วรู้อีกแล้วอ๋อ อุ้ย เนี่ยคือด้านบนนะมันจะมามีเอียงๆหน่อยๆแต่ตอนปล่อยมันจะตรงเพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อเอียงไว้หน่อย นี่ เออ มันมันไม่มันมันไม่ขึ้นแล้วหาต้นคริสต์มาสกลับบ้านดีกว่า ต้นคริสต์มาสยิ้ม เราอย่าเพิ่งโมเยอะถ้าโมเยอะตู้มันจะรู้พอตู้มันรู้มันมันได้ยินเสียงพอมันได้ยินเสียงมันทีนี้มันไม่ให้เราเราต้องแบบ
ดีดไปไกลเลย
ดีดหนี อะไรครับเนี่ย ถ้าจะไปไม่รอด เบบี้ที เออกล่องเนี่ยมันเอียงเธอ แค่นี้ อันนี้แกหยิบอันนี้แทนเหรอ ล่าสุดคือหยิบหยิบตะแกรงขึ้นมาแล้วนะครับ อุ้ย เด้งไปนู่นแล้วอันนี้เป็นเทคที่สอง อีกห้าร้อยบาท ดูซิวันนี้เราจะได้อะไรกลับไปบ้างต้องตั้งใจเรียนแล้ว ถึงเวลาเปิดโหมด เฮ้ยผิดทรงแล้ว ถอดแว่นก่อนถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วจริง
พูดเวลาสิบรอบแล้ว
จริงเหรอ เหมือนเรายิ่งหนีบมันยิ่งกระเด้งกระเด้งกระดานไปนู่น หนีบไม่ได้ ตุ๊กตาไหมครับ มันจะมีมันปกติแล้วอะเวลามารอบหนึ่งมันจะมีตัวหนึ่ง
เนี่ยเหรอ เอาพิงแพนเตอร์
มันจะมีตัวหนึ่งที่มันจะมันจะอยู่กับเรา
จกพุง
หรือต้องหนีบขามัน
ลองดู
ในที่สุดเราก็ได้ตัวนี้ที่อยู่กับเราแล้ว เห็นไหมมีตัวนึงอยู่กับเราเห็นไหม
น้องพิงแพนเตอร์
เฮ้ยตัวหนู ตัวนี้มันโลใส่เราอ่ะ เฮ้ย
หนีบหนีบแขนหนีบหูหนีบหนูเลยไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
มันกิ้งได้เนี่ยเห็นปะถ้ามันชนหลังตัวนี้ปุ๊บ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 แต่ว่าเราต้องหนีบตรงนี้ฮะ
อืม อืม
โอ้ย จะได้แล้ว มันติดแล้วว่า มันติดขอบ เฮ้ยได้ออกแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วตัวนี้ตัวนี้ของเรา ตัวนี้เป็นโชคชะตาที่นำพามาหาเรา
ไอ้ไอ้นิดเดียว เอ้ย เอาเขี่ยนะ
เป็นไง
หนู
เห็นไหมสนุกมันอยู่กับเรา
หนูฮิปโปฮิปโปไม่เหรอหนูแกดิ ไปเอาตะกร้าไปเอาตะกร้ามา
ในที่สุดเราก็ค้นพบแล้ว สองตัว ถั่วแระมันน่ารักอะแต่ว่ามัน มันก็ต้องหยิบตรงหัวปะ อ๋อถ้าหยิบหัวมันจะ มันจะหัวมันจะลงก่อนแล้วมันจะเด้งกลับคืนไปฝั่งนู้นแล้วต้องหยิบตูดหยิบตูดตรงนี้ เฮ้ย เอาเข้าร่องไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ย ถ้าหัวหนีบหัวติดใช่ไหมมันก็จะเอียงมาฝั่งนี้เลย
เอาลอง
โอ้ย อ่า
โชว์โชว์โชว์
มาอยู่กับเราแล้ว
นะ
อืมครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสรุปทั้งหมดนะครับว่าเราได้ไปเท่าไหร่แล้วก็เสียไปเท่าไหร่นะครับวันนี้เราก็ เสียไปทั้งหมดห้าร้อยสองรอบ <laughs> ประมาณหนึ่งพันนะครับแล้วก็ได้ทั้งหมดสามตัวเป็นสามตัวนี้ อืมแต่ว่าหลังจากการคีบไปสักพักหนึ่งจะเริ่มรู้นะครับว่าเทคนิคของแต่ละตู้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็อีกนิดหนึ่งยังไม่ยังไม่ค่อยเป็น <laughs> รอบหน้ามาไม่พลาดแน่อืมอย่างน้อยวันนี้ก็ได้อะไรกลับบ้านกลับไปนะครับแล้วก็เราต้องไปฝึกฝีมือการคีบให้เก่งกว่านี้รอบหน้ามาฉันจะได้รางวัล ก็สุดท้ายนี้นะครับใครที่มีคำแนะนำเกี่ยวกับการคีบตุ๊กตาว่าคีบยังไงอะไรแบบไหนถึงจะดีนะครับก็แนะนำผมมาหน่อยเพราะว่าผมเป็นมือใหม่ด้านการคีบตุ๊กตาเนี่ยครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ